อันนี้ you on camera.
Huh?
You on camera.
Oh, why you put me on camera?
How you so handsome?
Oh, yeah. Just wake up.
How you feel today?
Huh?
How you feel today?
Look at my eye. Look what you think.
Oh, you feel very amazing, huh?
Huh? No, I feel okay, but a little bit tired in the eyes, huh?
You enjoy your breakfast?
Yes.
Very nice, huh?
Hmm.
I gonna show fan club.
What?
I gonna show fan club restaurant.
Okay.
For the hotel is amazing. บ่มีฮอดพนักงานยืน <laughs> ไม่เป็นไรอ๋อยายชมไม่ได้เรียก <laughs> เลิศสุดมันแต่เลยปุ่นนะร้านอาหารอ่ะ อันนี้อยู่โรงแรมอ่ะ โรงแรมอย่างเนาะบัดนี้ <laughs> ลืมชื่อโรงแรม
โอเคค่ะ
โอเคโอเค ไปโรงแรมหม้องไหนก็ลืมชื่อโรงแรมบ่เสียยายจะพูดติ ยังพูดความจำสั้นลืมชื่อโรงแรมพี่น้อง อันนี้เป็นโรงแรมอัน LK Emerald Beach พัทยาใต้เห็นบ่ พัทยาใต้บ่ อาหารกินอิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> สิพาไปงานข้างนอกวิวงามบ่ มาเด้อผู้ใดสิมาเที่ยวอ่ะ LK Emerald Beach พัทยาใต้ เว้ยนะ เลิศบ่มื้อนี้สิบ่ไปไสยามมื้อเว้น สินอนอยู่นี่นี่นอนอยู่สระว่ายน้ำมื้อนี้สิมาเล่นน้ำมาเด้อมาเล่นน้ำกับยายชม สินอนอยู่นี่น่ะสินอนเล่นน้ำนี่กินตำบักหุ่งอยู่นี่ล่ะนี่ ตำบักหุ่งก็อยู่ห้องครัวหั่นว่าห้องครัวหั่น บอกกัน พนักงานเพิ่นเพิ่นก็ตำให้แซ่บๆรสแซ่บๆเลยส้มตำปูปลาร้าเพิ่นน่ะ มาเล่นน้ำมันน่ะเลิศแต่มันแต่ สิพายางทั่วมันเถอะ <laughs> อีเขาอิ่มแล้ว พ่อใหญ่ขึ้นข้างบนพุ่นมื้อนี้พ่อใหญ่ขึ้นข้างบนแล้วกินข้าวอิ่มขึ้นข้างบนแล้ว ขึ้นไปนอนพักผ่อนแล้วพ่อใหญ่อะ เมื่อวานนี่มืดมือไงมาที่นี่ก็แบบว่าอัน เมาค้างซะแล้วบัดนี้อย่างนี้มันต้องถอนซะแล้วบัดนี้ อย่างนี้มันต้องถอนขึ้นไปนอนแล้วพ่อใหญ่อะ มียายชมพู่คนเดียวเบิ่งพวกเจ้าเบิ่งเอา เลิศบ่พี่น้อง อากาศร้อนเด้เป็นครึมๆคือฝนสิตกนั่นน่ะแต่ว่าร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อน เที่ยวหลายจนแหล่มาเที่ยวเป็นเดือนแล้วเด้นี่สิบอกให้ มาเที่ยว2 เดือนคนนี้มาเที่ยวเมืองไทย มาอยู่เป็นเดือนแล้วนี่ บัดนี้เหลืออีก3 อาทิตย์ มาอยู่พัทยา3 อาทิตย์ ตอนแรกว่า2 อาทิตย์พ่อใหญ่ว่าแม่นเฒ่า3 อาทิตย์ว่าซั่นป๊าดคือโดนแต่เฒ่าข่อยคิดฮอดเฮียนแล้ว ข่อยคิดฮอดบ้านแล้วเฒ่าซั่นเนาะแต่ก็พาข่อยมาโดนแท้ แล้วเลิศสมันแตนพี่น้องพุ่นน่ะ งามค่ะงามแน่ คิดฮอดบ้านแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านแล้วมาเที่ยวก็ได้ จ่มคิดฮอดแต่เฮียน จนพ่อใหญ่ด่าพุ่นน่ะ ข่อยพามาเที่ยวมาจ่มคิดฮอดบ้านอยู่ <laughs> อีหลีพี่น้องเอ้ยมันฮ้อนไง มันฮ้อนหลาย มันสวอยบัดนี้มันคิดฮอดบ้านแล้วบัดนี้ พุ่นน่ะหมู่เพิ่นหาอัน หาหยังเนาะบัดนี้ หาอันนั้นหอยนางรมหอยแมงภู่แหม หอยนางรมเนี่ยแล้วก็สิซูมให้พวกเจ้าเบิ่งพุ่นน่ะ ซูมได้บ่ล่ะฮะก็ซูมได้อยู่ อัน หอยนางรมพุ่นน่ะหมู่เพิ่นหาหอยนางรมได้นั่น หาหอยนางรมไปขายเห็นบ่ หลายหลายมันซูมได้เท่านี้เท่านี้ซูมได้เท่านี้หลายหลาย ย่างเบิ่งนำเพิ่นแหมพากันได้เป็นเต็มกับคุ เป็นตาหน่ายกันยังวะ ย่างเบิ่งนำเพิ่นน่ะพากันได้เต็มกับคุเลย หอยนางรมอ่ะเพิ่นหาไปขายไงเพิ่นก็แคะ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 เพิ่นก็แคะเอาแต่โตมันเด้เพิ่นเอาบ่ได้เอาเก็บเป็นอันเป็นเปลือกเป็นอันนี้มันเด้เพิ่นแคะแคะเปลือกมันเอาเพิ่นก็แงะเอาตั้งแต่โตมันวันนี้เพิ่นก็เอาใส่ถุงใส่ขวดใส่อย่างของเพิ่นนั่นล่ะ แล้วเพิ่นก็ไปขาย ไปขายแบบว่าเอาไปตำตำหอยนางรมขายอีหยังไปอีหยังของเพิ่นนั่นล่ะ บอกกับเพิ่นว่าเถอะถามเพิ่นว่าเถอะเพิ่นว่าคันได้หลายหลายเพิ่นก็ไปส่งโรงแรมเพิ่นว่าคันได้หลายอ่ะคันบ่ได้หลายเพิ่นก็แบบว่าไปขายขายใส่บวกส้มต้มส้มตำอิหยังก็ว่ากันไป มันบ่ล่ะเพราะคันได้หลายๆได้จักสองกระคุจังซี่แบบว่าเฮาย่านขายบ่เหมือนจังซี่เพิ่นก็ไปส่งโรงแรม หากินง่ายอยู่เมืองไทย เบิ่งเอา วิวมาเด้อ LKM Velo Beach LKM Velo Beach เนี่ยอยู่พัทยานี่เห็นบ่เห็นบ่เนี่ยเบิ่งเบิ่งเห็นฮอดป้ายพัทยานี่เห็นบ่นี่ แต่ละพัทยาพัทยานี่เห็นบ่เห็นบ่ เนี่ยเห็นบ่ มันบ่ไกลเลยพี่น้องมันบ่ไกลเลย พัทยาใต้ คันไปทางนั้นก็เป็นมันสิเป็นอัน อยู่ เพิ่นเอิ้นอีหยังล่ะ เพิ่นอย่างนั้นอยู่อันหน้าหาดแหม เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เนี่ยหน้าหาด มันอยู่ใกล้ๆกับอันโรงแรมดุสิต อยู่ติดกับโรงแรมดุสิตเลย อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมดุสิต เวลาเขาออกไปข้างนอกก็สิมีรถนำส่ง เนี่ยรถโรงแรมเพิ่นนำส่งเฮาเพิ่นไปส่งเฮาคันเฮาออกไปข้างนอกมันบ่ล่ะมันนี่เพราะว่ามันอยู่ในซอยมันบ่คันเฮาสิออกไปข้างนอกไปถนนใหญ่ ไปถนนใหญ่เพิ่นสิมีรถโรงแรมส่งเฮา ตั้งแต่ยามมื้อเช้าจักโมงบ่ฮู้จำบ่ได้แล้วก็เพิ่นปิดรับส่งพนักงาน โอ้ย เพิ่นปิดรับส่งพนักงานเนาะเฮาเป็นพนักงานแม่นบ่ <laughs> เฮาเป็นลูกค้าลูกค้า <laughs> เฮาเป็นพนักงานว่าซั่นเพิ่นปิดรับส่งลูกค้า5 ทุ่มนี่แหละยายชมพู่ลืมมาแล้วก็เท่าหน้าเท่าหลังอย่าว่ากันนะจ้า <laughs> นี่แหละไว้ทอง นี่แหละรุ่นไว้ทองเราผิดผิดถึกถือกระซ้ำมันเถอะขอให้ร่างกายแข็งแรงกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อายุหลายไปแห่งสิเว่าผิดเว่าถือคักก็นี่เด้อสิบอกให้แห่งสิลืมหน้าลืมหลังคักก็นี่อันนี้53 ปีก็ยังซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยมานี่เท่า60 70 ปีไปจำฮอดซื้อเจ้าของบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เลือดสมันแต่นะเลือดสมันแต่คือเก่า ขอให้อยู่ดีมีแห้งมีเงินใส่ก็โอเคแล้วเนาะ <laughs> หมูพนาอุ้ยไหนบอกว่ามีเงินก็บอกไปเฮ็ดศัลยกรรมหูขี่กูเดี๋ยวกูบ่ไปเฮ็ดดอกกูย่านกูเจ็บ เดี๋ยวไปขึ้นเคียงก็สิตายก่อนไม่ได้ใส่เงินได้สู่ อยากสวยอยากงามไปทำศัลยกรรมเท่าแล้วนั่น ตั้งแต่โดนมีดบาดมือหน่อยๆนึงก็สิเป็นสิตาย สิไปขึ้นเคียงให้เขาทุบหน้าให้ศัลยกรรมแล้วโลดเหรอยายชมพู่นี่ <laughs> ใจเสาะ ใจเสาะพี่น้องเอ้ย เป็นคนย่านเข็มย่านเข็มย่านมีดผู้ใดบ่ย่านก็ไปเฮ็ดโลดพอมีเงิน แต่ยายชมพู่นี่สิเก็บเงินไว้ใส่ตอนเฒ่าตอนแก่เก็บไว้ให้ลูกให้เต้า เห็นไหม <laughs> ลูกเต้ามันมีเงินมันสิไปเฮ็ดหยังสร้างหัวปอด มันสิไปส่งอยู่สกุลยสามสิไปเฮ็ดอีหยังก็สามหัวปอดมันเด็กน้อยมันใจกล้าใจถึงเนาะแม่นบ่ล่ะเฮาเฒ่าแล้ว เฮาเฒ่าแล้วไปเฮ็ดแม่มันดอกศัลยกศัลยกรรมผู้ให้กับผู้ให้มันผู้ให้โลด บ่ได้ไปผู้ให้บนกับงอนต่อผู้ใดดอกแม่นบ่ <laughs> แม่นบ่ บ่ได้ไปผู้ให้บนกับงอนต่อผู้ใดดอกบ่ต้องมาเดือดร้อนแม่นบ่ <laughs> บ่ต้องมาบอกให้ไปเฮ็ดศัลยกศัลยกรรม มึงอยากไปเฮ็ดมึงก็ไปเฮ็ดหรอกมัน บ่ต้องมาบอกกู <laughs> กูก็มีความสุขตามภาษากูนี่แหละอ้าวนี่เห็นบ่เลือดสมันแจมเห็นบ่ เนี่ยมันอากาศดีนี่บ่เบิ่งวิวไปยายชมพู่ก็ด่าไปเห็นบ่มันเข้ามันธรรมชาติคือจังเฮากินข้าวตำบักหุ่งข้าวเหนียวส้มตำจังซี่ล่ะบ่กินไปไห้ไปเพราะหยังบ่มันเผ็ด <laughs> อันนี้ก็เบิ่งวิวไปโดนยายชมพู่ด่าไปเห็นบ่ ก็เลิศสมันแตนสันเดียวนี่พี่น้องสุขุสู่คนบ่ งามบ่มาเด้อผู้ใดสิมาพักอ่ะเนี่ย LK Emerald Beach เนี่ย มันเลิศสมันเต็นมันเป็นตะพักเป็นตะยูพนักงานเป็นกับอู้ต้อนรับแบบสุดยอด พนักงานเพิ่นนี่โอ้ยมันเลิศสมันเต็น พนักงานเพิ่นแบบสุดยอดอีหลีเด้ LK Emerald Beach ผู้ใดบ่เคยมามาโลดเนี่ย บ่ต้องห่วงราคาเรียงอันราคาห้องราคาหยังมาสอบถามเพิ่นเพิ่นมีหลายราคา อาหารเช้า breakfast ก็มีแบบว่า หลายอย่างให้กินให้เลือก แต่ละมื้อกินบ่ซ้ำกัน มาอยู่เป็นเดือนก็กินบ่ซ้ำกันจักมื้อเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ซ้ำกันไง มื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนอาหารมื้ออื่นเพิ่นก็เปลี่ยนอาหารมื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนอาหารมื้ออื่นเพิ่นก็เปลี่ยนอาหารสิกินอันไหนบัดทีนี้มันหลายขนมนมเนยกาแฟคอฟง coffee <laughs> ขนมปกขนมปัง มีหมดพี่น้องเอ้ยมันน่ะเลิศสำแตนเบิ่งพุ่นน่ะ มันเลิศเดี๋ยวนี้ มันบ่ไกลบ่ไกลจากซอย6เด้บ่ไกลจากซอย6ซอย7ซอย8เพราะว่าคันอันรถอันรถพนักงานเพิ่นไปส่งลูกค้าจากโรงแรมนี่เนาะไปส่งอยู่อันมองอัน หน้าโรงแรมดุสิตนะหน้าโรงแรมดุสิตมันนี่เฮาก็ขึ้นรถสองแถวไปเด้บัดทีนี้ขึ้นรถสองแถวไปรถสองแถวมีอ้อมพัทยา10 บาท รถสองแถวแล่นหมดคืน มีอ้อมพัทยา10 บาท ก็ยังวะพี่น้อง สิไปทางใด มื้อนี้ที่จริงพ่อใหญ่ว่าสิพาไปอัน ไปจอมเทียนเด้ บัดที่นี่เป็นขี้ข้าน เป็นขี้ข้านไหม ก็เลยบอกว่ามื้อนี้เฮาอยู่สระว่ายน้ำหมดมื้อซะมื้ออื่นเฮาจังไปจอมเทียน บอกกับพ่อใหญ่จังสิตอนแรกมื้อนี้พ่อใหญ่สิพาไปจอมเทียนมานี่เป็นขี้ข้านพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ไปมื้อนี้ไปมื้ออื่นเอาพุ่นน่ะเบิ่งงามบ่เบิ่งพวกเจ้าถ่ายรูปเอาแน่นี่ก๊อปเอาแน่นี่เห็นบ่นี่เอาก็สิให้พวกเจ้าก๊อปเอาแล้วพวกนี้พวกเจ้าก็เอาไปลงอัน ลงอย่างของพวกเจ้าเอาเด้อเห็นบ่ก๊อปภาพเอานี่มันงามเลยมีต้นอันนี้สองต้นนี่ ต้นอันนี้สองต้นพวกเจ้าไปก๊อปภาพเอา แล้วก็เอาไปลง story อย่างพวกเจ้าเอาเห็นบ่ ห้ามก๊อปวิดีโอนะบ่ได้ก๊อปวิดีโอนี่ ขอให้ขี้แตกจูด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 ท้องเสีย ให้เป็นหมันผู้ใดก๊อปวิดีโอยายชมพู่น่ะเอาไปลงน่ะ พากันก๊อปวิดีโอยายชมพู่เอาไปลง TikTok กันเอาไปลงนั่นลงนี่กันยิ่งผู้ จังสั่งแบนหมดอ่ะ พวกนี้เอาก๊อปรูปภาพได้อยู่แต่ว่าจะก๊อปคลิป ก๊อปคลิปบ่ได้ยายชมสั่งแบนหมดเด้ มักก๊อปคลิปยายชมเป็นลงจังสั่นจังซี่ เป็นตาหน่ายสมัยนี้เขา บ่ก๊อปคลิปไผไปลงแล้วมันเชย เขาต้องแบบความสามารถของเจ้าของ มันบ่พี่น้องสุขุสุคนนี่เบิ่งมันโอ้ยงามครับพี่น้องเอ้ย งามอีหลีอีหลอกระดอกกระแดดพี่น้องพี่น้อง